ดีครับ
ชมครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมานั่งอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอสทิงพระนะครับซึ่งวันนี้ผมจะได้พูดคุยเกี่ยวกับการจัดงานวันลูกโหนดนะครับซึ่งทางอำเภอได้กำหนดการแล้วว่าวันที่ 28 ถึงวันที่ 4 กรกฎาคมเราจัดกัน 2 เดือนเลยงานนี้
ครับผมครับ
<laughs> จัดกันเต็มที่วันนี้เรามี ผู้ที่จะมาพูดคุยก็ท่านแรกก็ท่านนายอำเภอ
ครับ ครับครับสวัสดีครับผมนายปารเมศ เฮงสวัสดิ์ครับนายอำเภอสทิงพระครับ
อีกท่านหนึ่งก็เกษตรอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับผมนรศักดิ์ชุมแก้วนะครับเกษตรอำเภอสทิงพระครับ
อีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
พัฒนาการอำเภอ
ทิพพันธ์บัวเผินน้อยค่ะพัฒนาการอำเภอสทิงพระค่ะ
อีกท่านหนึ่งว่าประมงอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับผมชูศักดิ์บริสุทธิ์ครับประมงอำเภอสทิงพระครับ
อีกท่านหนึ่งเป็นกศนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้
สรัญญานิยมไทยจากสกรอำเภอสทิงพระค่ะ
ครับวันนี้เรามีผู้ร่วมงานที่จะ มาให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการจัดงานวันลูกโดดซึ่งงานวันลูกโดดเนี่ยเป็นงานประจำปีของอำเภอสทิงพระนะครับ ผมจะถามท่านนายอำเภอนิดว่าวัตถุประสงค์และเป้าหมายยังไงที่จัดงานวันลูกโดดครับ
ครับการจัดงานลูกโหนดปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 35 นะครับจัด
ครับครับ
ขึ้นเป็นครั้งที่ 35เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ และก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
แล้วก็วิถีชีวิต
ครับ
ของคนอำเภอสทิงพระนะครับรวมถึงเป็นถึงคาบสมุทร
ครับครับ อืม
สทิงพระด้วยนะครับก็มีกิจกรรมหลากหลายนะครับ แล้วก็วิถีชีวิตคนในพื้นที่สทิงพระส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทางด้านการเกษตรนะครับ
อืมครับครับ
มีทั้งต้นมะพร้าวต้นตะโนดนะครับ ก็เลยใช้ชื่อว่างานวันลูกโหนด
อืม
นะครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์แล้วก็เชิญชวนพี่น้องมาแล้วก็ มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมาชิมมาช็อปมีสินค้าโอท็อปหลากหลายนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์การเกษตรนะครับก็
เดี๋ยววันนี้เรามาโชว์ ให้เห็นว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับครับผมครับ
ในงานเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะ โชว์ให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาเที่ยวงานเนี่ย ก็มีหลายๆอย่างเนี่ยที่จะ เช่นว่าด้านพัฒนาการมีอะไรจะนำเสนอในเรื่องนี้ครับ
อำเภอสทิงพระเนี่ยเป็นวิถีชีวิตแบบโหนนาเลนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เป็นผลิตภัณฑ์จากโหนดเราจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีเส้นจักรเส้นใยตาลเป็นพวกกระเป๋านะคะ แล้วก็มีเป็นของเป็นอาหารนะคะ เป็นพวกน้ำผึ้งแว่น
อืม
เป็นพวกลูกตาลกรอบเป็นพวก
ครับ ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็จะมีเป็นเครื่องดื่มด้วยนะคะ เป็นดับน้ำตาลโตนดด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีพวกผ้านะคะ เป็นพวกผ้า
มีผ้ามัดย้อม
บาติก
บาติกนะคะผ้าบาติกของโกเมนบาติกนะคะ
อ้อบาติก ครับ
แล้วก็จะเป็นลวดลายต่างๆลวดลายราชทานด้วย แล้วก็ลวดลายวิถีชีวิตด้วยค่ะ
อืม อยากจะให้ท่าน เกษตรอำเภอช่วยบอกนิดนึงว่าในงานวันลูกโหนดเนี่ยเรามีอะไรบ้างเรามีประกวดสินค้าอะไรบ้างแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้กับพี่น้องในอำเภอสทิงพระนำสินค้ามาประกวดมีอะไรบ้างที่จะจัดในปีนี้ครับ
ครับในส่วนของกิจกรรมการประกวดนะครับก็จะมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตรนะครับซึ่งผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเราจะมีการประกวดลูกโหนดนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นพระเอกของงานนะครับ
อืม อ่า พระเอก พระเอกของงาน
ก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับชนิดแรกก็จะเป็น
ครับ
ตาลโตนดกานะครับ
อืม
อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นตาลโตนดข้าวนะครับ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากตาลโตนดเองแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีพืชเศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง
อืม
ขณะนี้เนี่ยอำเภอสทิงพระเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่มีคุณภาพนะครับเราก็จะมีการประกวดมะพร้าวน้ำหอมในวันนั้นด้วยนะครับ
อ่าครับครับ อืม
นอกเหนือจากตาลโตนดมะพร้าวน้ำหอมเราก็จะมีสินค้าชนิดหนึ่งก็คือกล้วยน้ำว้านะครับซึ่ง
อืมเป็นน้ำว้า
เป็นสินค้าที่สามารถสร้างรายได้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากผลผลิตทางการเกษตรแล้วเนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร โดยเฉพาะเรื่องของตาลโตนดเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะมีการประกวด น้ำส้ม
อืมน้ำส้ม
โหนดนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งเหลวโหนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใน 6 สินค้าที่สำนักงานเกษตรได้ดำเนินการประกวดนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะครับ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ให้กับ เกษตรกรแล้วก็
อืม
ผู้คนในพื้นที่อำเภอสทิงพระนะครับ เราก็จะมีการ แข่งขันการกิน ลูกโหนดครับกินลูกโหนดลีลานะครับ
อืมอืมอ่า
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุก
ครับ
แล้วก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างดีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมีการขูดมะพร้าวลีลานะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันการปอก ยุ่มโหนดนะครับปอกยุ่มโหนด
อืม
ซึ่งก็อยากเชิญชวนให้กับ
ครับ
เกษตรกรแล้วก็ผู้คนในอำเภอสทิงพระนะครับ
อืม
ได้ส่งผลผลิตทางการเกษตรประกวด ซึ่งการประกวดเนี่ยเราจะเริ่มประกวดในวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นวันแรก
อืม
ของงานลูกโหนดประจำปีนี้ครับ
ครับ นอกจากเรามีผลิตภัณฑ์พวกหัตถกรรมด้านเกษตรแล้วกิจกรรมบนเวทีนะครับทาง ผู้จัดได้เตรียมแผนว่ายังไงท่านประมงมีอะไรที่จะแนะนำหรือว่านำเสนอครับ
ครับก็ อย่างที่ได้ท่านพิธีกรได้นำเรียนแต่ต้นแล้วนะครับ
ครับ
งานลูกโหนดและของดีสทิงพระปีนี้เป็นปีที่ 35 นะครับและก็เราได้กำหนดจัดตั้งแต่วันที่
อืม
28 มิถุนายนนะครับถึงวันที่
ครับ
4 กรกฎาคมนะครับก็
ผู้ว่า
7 วัน 7 คืน
จัดข้ามเดือนเลย
นะครับจัดข้ามเดือนเลยนะครับ สิ่งที่ไม่อยากให้พลาดสักวันหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะพิธีเปิดนะครับ
อ่าอ่า ครับ เออ
มีขบวนแห่ทั้งสิ้น
เออ
12 ขบวนแห่นะครับ
ตัว
ทุกอบต.และก็1 เทศบาลนะครับโอ้อลังการมากนะครับ
อืม อืมอืมครับ ครับครับ
ก็ ขบวนรถแห่เนี่ยก็นำวิถีชีวิตของดีแต่ละตำบลนะครับมาอวดและพี่น้องประชาชนในแต่ละตำบลก็
อืม ครับ ครับ
ออกมามีส่วนร่วมนะครับ
อืมอืม
นอกจากนั้นแล้วนะครับ กิจกรรมแต่ละวันนี้นะครับโอ้แน่นนะครับอยากเชิญชวนไม่ว่าจะเป็นอย่างของเกษตรนะครับ ก็มีประกวดผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ
ครับ อืม
นอกจากนั้นแล้วก็มีแข่งนะครับล้นแข่งกินลูกโหนดนอกจากนั้นแล้วก็มีแข่ง ทำขนมโคลีลาขนมโคก็คือขนมที่เขาเรียกว่าเป็นขนมคู่กับวิถีของเรานะครับ
อ๋ออ๋อโอ้เลย
ไม่ว่าจะเป็นบวงสรวงต่าง
อ่า แล้วมีแข่งแกงคั่วแกงอะไรไหมปิน
มีแต่ละทางนี้นะครับ แข่งทำขนมโคนะครับ
อ่า อ่าอ่า
แข่ง
ขนม
เดี๋ยวทางนี้จะลงลึกเรื่องทำขนมผลิตภัณฑ์อาหารนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับมีการแสดงของกลุ่มแม่บ้าน
อ่า อ่าอ่า อ่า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  ครับ อืม
การแสดงของกลุ่มแม่บ้านแต่ละคืนนะอย่างน้อยก็2ชุด
ครับครับ
นะครับ มีประกวดหนูน้อยลูกโหนด
อ่าครับ
นะครับก็12ท้องถิ่นส่งและก็ห้างร้านต่างๆที่จะส่งหนูน้อยของเราเข้าประกวดนะครับเราเปิดเวทีนี้ให้กับ
อ่า อืม อืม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 
เยาวชนของเราที่อยู่ครับที่อยู่ในสทิงพระซึ่งเป็นเรียกว่าใช้เวทีลูกโหนดเป็นเวทีที่จะให้โอกาสนะครับเด็กๆของเราได้มีโอกาสได้แสดงออกนะครับก็อายุ10
อืมอืม
ถึง 12 ปีนะครับก็
อืมครับ
และห้างร้านต่างๆส่งในนามตัวแทนได้ก็รวมแล้ว 20 คนนะครับ
อ่า อ๋อ20 คน
ก็
จำกัด20 คน
20 คนเพราะว่า
อ๋อใครมาก่อนได้ก่อน
ต้องครับท้องถิ่นส่งมา
เออ
12 แล้วก็เราก็ห้างร้านอีก8 อย่าว่าอย่าช้าเดี๋ยวเต็มซะก่อนนะครับ
เรียบร้อย แปด อย่าช้า อ่าอย่าช้า อ่าอ่า
นะครับนอกจากนั้นแล้วประกวด
ครับ
ร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
อืมเนี่ย
ดำเนินการส่งเข้าประกวดโดย ผู้นำท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็
อ๋อเริ่มจากกำนันผู้ใหญ่บ้านก่อน
ครับแล้วก็
นายกอบต
นายกอบตให้เรื่องหนูน้อยแล้วนะครับแต่ท้อ
อ๋อครับ
งเขาเรียกท้องที่นะครับท้องที่เขาส่งมาเพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะเฟ้นหาดาวรุ่งนะครับ
อืม อืม
ดาวรุ่งสถิงพระเพื่อไปต่อยอดงานประจำปีงานกาชาด
ใช่
นะครับก็ ผมเชื่อแน่ว่าตรงนี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่สร้างความครึกครื้นและก็ความบันเทิงด้านเสียงเพลงนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ มีการเดินแบบ ผ้าไทยนะครับก็
โอ้
ส่วนราชการต่างๆหรือพี่น้องที่อยากจะมีส่วนร่วมนะครับ
เน้นผ้าไทยนี่เน้นอะไรบ้างเป็น
ก็เรียกผ้าบาติกนะครับ
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ผ้าบาติกหรือผ้าที่ทำในจังหวัดสงขลาพูดง่ายๆนะซึ่งเราส่งเสริมนะครับ
เออ อ๋อ เอากว้างกว้างนะจังหวัดอืม
กว้างๆนะครับก็มาเดินแบบกันนะครับก็ ใช้เวทีตรงนี้นะครับ เราสวยๆงามมาหลายคนแต่บางทีอาจจะได้ไม่ได้มีโอกาสตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นบ้านของเราเวทีของเรานะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ มีกิจกรรมอื่นๆนะครับโดยเฉพาะพวก มหรสพต่างๆปีนี้นะครับก็ยิ่งใหญ่นะครับมี
อืม ครับยิ่งใหญ่
บ่าวี มีโนลาไข่เลี่ยม
โอ้บาวี เรียกแขกเออเออเรียก
นะครับมีเอกชัย
เอกใจ
นะครับแล้วก็มีลูกคลัก
โอ้
มีดอกฟ้าน้องอ๊อฟดอกฟ้าอาสยาม
อ่า
และอีกหลายๆวงนะครับอย่าพลาดโอกาสครับนะเป็นโอกาสที่
อืม
สทิงพระของเรานะครับก็ต้องขอบคุณบรรพบุรุษจริงๆครับท่านพิธีกรพิยาครับเพราะว่าบรรพบุรุษได้เลือกแล้ว ก็เรียกต้นไม้ชนิดนี้ ได้ปลูก ไว้สร้างไว้ในพื้นที่
อืม
ต่อยอดสร้างรายได้ให้กับลูกหลานสทิงพระเรามายาวนานและก็หลายคนที่ได้ดิบได้ดีจากต้นตาลนี้เพราะฉะนั้นเราก็มาลำลึกถึงบรรพบุรุษลำลึกถึงต้นไม้ที่เขาสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่นี้ครับ
อืม ครับ ด้านกศนนี่เตรียมอะไรที่จะร่วมกิจกรรมงานลูกโหนดปีนี้ครับ
ค่ะ กิจกรรมมีการประกวดอาหารพื้นถิ่น
อ๋อพื้นที่
ของอำเภอสทิงพระ
ครับ
ซึ่งมีส่วนผสม
เดี๋ยวพื้นที่นี่
พื้นถิ่น
เช่นอะไรบ้างพื้นที่
เช่น แกงคั่วลูกโหนด
อ่าแกงว่าหัวโหนด
ยำหัวโหนด
ยำหัวโหนด
หรือว่า ใช้น้ำส้มจากตาลตะโนด
อืม
มาแกงส้มอะไรต่างๆแล้วก็เป็นอาหารเฉพาะของพื้นถิ่นสทิงพระรสชาติก็ต้องเป็นอาหารพื้นถิ่นสทิงพระนะคะ
อืมอืม อืม บ้านบ้าน
บ้านๆรสชาติบ้านๆนะคะ
เออบ้าน ไม่ใส่ชูรสว่าไป
ไม่ใช่ใช่คือเอาแบบภูมิปัญญาเอาแบบปู่ย่าตายายอาหารดั้งเดิมของสทิงพระ
เออ ใช้ ใช้ผลิตภัณฑ์ตาลตะโนดมาใช้ได้เออนี่ต้องวงเล็บไว้นิดหนึ่งนะ
ใช่ ใช่แล้วก็มีการแข่งขันก็มาจาก
เออ
11 ตำบลนะคะที่จะมาร่วมแข่งขันกันวันนั้นก็
อืมครับ
สนุกสนานนะคะในการประกวดแข่งขันก็เชิญชวน มาเรียนรู้อาหารพื้นถิ่นแล้วก็ได้ให้ชิมด้วยค่ะวันนั้นจะมีการให้ชิมด้วยนะคะคนที่มาค่ะ
อืม ผมยังติดใจขบวนที่
ครับครับ
ท่านประมงบอกว่า อลังการเนี่ยเรามีอะไรที่จะโชว์ให้ คนที่มาเที่ยวมางานนี้ได้รู้ว่านี่คือสัญลักษณ์ของอำเภอสทิงพระช่วยเน้นนิดครับ
ครับคือขบวนแห่เนี่ยนะครับเรา เน้นย้ำว่าอย่างน้อยพี่น้องที่ไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวงาน
อืม มีอะไรเป็นเอกลักษณ์เนี่ย
อย่างน้อยก็คือได้สื่อให้เขาเห็นว่าแค่คุณขับรถผ่านคุณไม่ได้แวะแต่คุณได้เห็นแล้วโอ้
แต่
ที่นี่เขามีของดีที่สื่อสารถึงเอกลักษณ์ไม่ว่าเรื่องจะเป็นวิถีคนคาบสมุทรมีโนด
อืม อืม
นาเลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเช่น บางพื้นที่ที่ก็เกี่ยวเนื่องกับ หลวงปู่ทวด
อืมครับ
ก็จะนำประวัติหรือ ช่วงหนึ่งช่วงใดของหลวงปู่ทวดนำมาแสดงหรือแม้แต่เจ้าแม่อยู่หัวซึ่งเป็นลูกหลานแกอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเขาเรียกว่า
อืม
เจ้าแม่อยู่หัวหรือตายายย่านเนี่ยก็นำมาซึ่งแต่ละเพราะคาบสมุทรโดยเฉพาะสทิงพระของเรานะครับเป็นเมืองเก่าตั้งแต่โบราณสทิงปุระเนี่ยมันมีตำนานมีของดีเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
บทคัดย่อของงานก็คือดูขบวนแห่
อืมครับครับ
นะครับก็อย่างน้อยก็คือนู่นนี่นั่นครับแต่ว่าไม่อยากให้มาดูแค่ขบวนแห่นะครับอยากทุกท่านมาดูมาชมนะครับ
ครับ อ่าครับ ครับ
ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้อง นะครับลูกหลานสทิงพระเองที่ไปอยู่ไกล อย่างน้อยพอเห็นงานลูกหนูก็นึกถึง
นึกถึงบ้าน
บ้านนะครับ
เออครับครับ
นึกถึงบ้านก็ฝากว่านำของดีตรงเนี้ยบอกกล่าวให้กับเพื่อนร่วมงานว่าเนี่ยนะและก็พี่น้องต่างที่ต่างถิ่นนะครับที่ไม่เคยได้มาสัมผัส
อืม
อยากจะช่วงนั้นถ้าสละเวลามาดูนะครับก็มาท่องมาเที่ยวมาช็อปมาชิมหรือมาเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดงานไม่ว่าจะดูผ่านสื่อต่างๆนะครับ
อืม
ก็อยากเชิญชวนมาเที่ยวด้วยตัวเองสัมผัสด้วยตัวเอง
ครับ
อย่างนี้กว่าครับผม
ครับครับผมอยากจะลงลึกนิดหนึ่งกับ งานของพัฒนาการอำเภอเนี่ยเรามีกลุ่มต่างๆมากในอำเภอสทิงพระเนี่ย เราจะมีการประกวดอะไรไหมที่จะให้คนได้ดูได้รู้ว่าเรามีของดีในอำเภอสทิงพระ
ในงานเนี่ยเราไม่ได้ประกวดนะคะแต่เราจะมาไป
ครับ เอามาโชว์อะไรเนี่ย
ออกบูธ
ออกบูธ
แสดงแล้วก็จำหน่ายนะคะคือจะมีโซนที่เป็นโซนสินค้าโอท็อปเนี่ยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ท่านใดที่อยากจะมาชมงานแล้วนะคะอยากมีของฝากอยากจะลองทานดูนะก็จะมีสินค้าหลากหลาย
อืม
อยู่เป็น
เพราะว่าสทิงพระเนี่ยขนมพื้นบ้านเนี่ยขนมพื้นบ้านแบบนี้เยอะ
หลายรายการ
มีอยู่หลายกลุ่ม
เราจะมีเป็นนี้อันนี้เป็นข้าวพองนะภาษาบ้านเราเรียกข้าวพองแล้วก็จะมีขนมงา
อืมครับพอ ครับ
มีขนมงา มีขนมลา มีพวกนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ของที่ทำจากน้ำผึ้งนะคะต่างๆใน
ครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะมามีเครื่องดื่มเพิ่มเติม
อืมอันนี้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
แล้วก็ จากพวกเครื่องของใช้ที่เป็นเส้นใย
นี่ เส้นใยครับครับ
ตาลโตนดนะคะ ก็จะมีแล้วก็วุ้นลูกตาลกรอบ
อืม
อันนี้ก็อร่อยนะคะ ถ้าทานแล้วจะติดใจนะคะ
อ่าครับครับครับ
กรอบนอกนุ่มในนะคะ
ครับครับ
<laughs> อร่อยอร่อยจริง
ในงานนี้จะมีจำหน่ายแล้วก็นอกนั้นก็จะมีบูธที่เป็นสินค้าทางการเกษตรด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ผลผลิตทางการเกษตรทั้งหมดที่ท่านเกษตรพูดถึงเนี่ยก็จะมาจำหน่ายในงานด้วยก็จะเป็นยุมโหนดนะคะว่าจะเป็นพวกยุมโหนดสดอะไรพวกนี้ก็จะมีค่ะ
อ่า เออ
แล้วก็มีอาหาร
อยากให้ท่านเกษตรอำเภอช่วย แจ้งให้ลึกนิดนึงว่าสินค้าเกษตรที่จะนำมาประกวด มีเช่นมะพร้าวอ่อนเนี่ยเราจัดเป็นกี่ประเภทเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยประเภทน้ำหอมหรือว่าประเภท อะไรดก ลายมากอะไรเนี่ยเดี๋ยวเจาะลึกนิดหนึ่ง
ได้ครับในส่วนของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะครับเราก็กำหนด เป็นการประกวดพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมเลยนะครับ ลักษณะเนี่ยก็คือมีลักษณะผลที่มีความสม่ำเสมอนะครับ ก้นเนี่ยก็ต้องเป็นจีบตามสายพันธุ์ของมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็จะมี ผลเนี่ยไม่น้อยกว่า8ผลนะครับต่อ1 ทลายนะครับ
อืมอืมอืมมีข้อจำกำหนด
ครับแล้วก็ ความหวานเนี่ยเราก็จะวัดตามองศาบริกนะครับก็ไม่ต่ำกว่า8องศาบริก
อืม ครับ
นะครับถึงจะผ่านเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของมะพร้าวนะครับในส่วนของตาลโตนดเนี่ยครับทั้งตาลโตนดข้าวแล้วก็ตาลโตนดกาเนี่ยครับ
อืม
เราก็กำหนดว่ามีผลสม่ำเสมอนะครับเหมือนตาลโตนดกาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นผิวที่สีดำนะครับส่วนตาลโตนดข้าวเนี่ยก็เป็นสีที่ออกอ่อนมานิดนึงก็ออกอ่อนๆแบบเขียวๆนะครับแล้วก็เนื้อข้างในเนี่ยครับก็ไม่อ่อนหรือไม่แก่เกินไปนะครับแล้วก็ตอนหนึ่งทลายเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า10ผลนะครับในส่วนของกล้วยน้ำว้าเนี่ยเราจะ
อืม อ่าครับ
ให้ส่งประกวดที่เป็นกล้วยน้ำว้าดิบก็คือกล้วยน้ำว้า ดิบแต่ว่าแก่จัดนะครับแก่จัด
อืม
ไม่ เมื่อผ่าไปแล้วเนี่ยครับเนื้อข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ไม่มีเม็ดนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนของมะพร้าวน้ำหอม เป็นส่วนของกล้วยนะครับแล้วในส่วนของผลผลิตงาเศษเนี่ยก็จะมีอีก2อย่างก็คือ น้ำส้มโหนดและก็น้ำตาลโหนดนะครับในส่วนของน้ำส้มโหนดเองเนี่ยก็มีความสะอาดความใสนะครับและรสชาติเนี่ยก็เป็นไปตามที่ข้อกำหนดนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำตาลเนี่ยก็มีเราเน้นเรื่องความสะอาดแล้วก็เรื่องคุณภาพ
ครับ
อืม
นะครับ ก็อยากจะให้เกษตรกรนะครับโดยเฉพาะ แต่ละหมู่บ้านนะครับได้มีส่วนร่วมในการนำผลผลิต
อืม
มาในการประกวดอย่างน้อยเนี่ยก็คือหมู่บ้านละ หนึ่งชนิดต่อหนึ่งสินค้านะครับได้มามีส่วนร่วมกันในตรงนี้ครับผม
อ่า อยากจะเรียนถามท่านนายอำเภอนิดว่าในงานนี้เราจะมีการ
ครับ
คัดเลือกคนดีสีลูกโหนดด้วยนี่มีความคิดอะไร
ปีนี้เราไม่
มีค่ะ
มี
ในส่วนของ
เออ
คนดีสีลูกโหนดเนี่ยนะครับทางสำนักงานเกษตรเนี่ยก็เป็นผู้รับผิดชอบ
เออครับ อืมอืมครับ
ที่จะดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการซึ่งก็จะมีทางเกษตรอำเภอเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าคณะทำงานแล้วก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็จะให้แต่ละตำบลเนี่ยนะครับคัดเลือกมาก่อนเบื้องต้นเนี่ยก็
อ่า ครับ อืม
ตำบลละคนนะครับก็จะมี11คนแล้วก็จะมาผ่านคณะกรรมการซึ่ง
ครับ อืม
หลักเกณฑ์เนี่ย
หลักเกณฑ์
เราก็จะ เอาคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับตาลโตนดนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นโหนดแปรรูปโหนดทำ
อืมอืมอืม
ที่สืบเนื่องกับตาลโตนดนะครับที่ให้เกิดคุณค่าขึ้นมาแล้วก็จะมีคณะกรรมการในการพิจารณาคล้ายๆกับ คนดีสีสงขลานะครับก็จะใช้ลักษณะหลักเกณฑ์ประเภทนั้นครับ
อืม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 ครับครับครับ อีกอย่างหนึ่ง เทพธิดาลูกโหนดนะอันนี้นี่ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าภาพที่จะเป็น
หนูน้อยค่ะ
หนูน้อยลูกโหนด
หนูน้อยหนูน้อยครับ
เพราะ
เรา
ปีนี้
ธิดาลูกโหนดไม่มีนะปีนี้
ปีนี้เราเปลี่ยนฮะเราเปลี่ยนมาเป็น
อ่า เปลี่ยนบรรยากาศ
หนูน้อยลูกโหนดเพื่อให้เด็กๆ
หนูน้อยลูกโหนด
อ๋อ
เขาได้ไม่เข้ามามีส่วนร่วมบ้างนะครับก็หนู
หนูน้อยนี่เราจำกัดอายุขนาดนะ
อายุครับจำกัดอายุตั้งแต่10ถึง12 ปีนะครับอายุระหว่าง10ถึง12 ปีผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับก็อย่างที่เรียนแต่ต้นแล้วว่า
อ๋อ
อบต.เป็นผู้ส่งอบต.และเทศบาลเป็นผู้ส่งและก็ร้านค้า
อ๋อ อาจารย์ให้ 20คน
นะครับ
20 คน
20 คน 20 คน
20 ท่าน20 ท่านอืม
20 ท่านครับ เราก็ดูมีนะครับหนึ่งดูก็ดูรูปร่างหน้าตาดูปฏิภาณไหวพริบ
ครับครับ
การตอบคำถามความสามารถพิเศษนะครับ ผมมั่นใจว่าลูกหลานสติงพระเราเนี่ยไม่ด้อยกว่าเพื่อนนะครับเราดูแล้วในการ
อืม
ค่ะ
เวลาเข้าไปเรียนนะครับหนูน้อยสติงพระ เราเนี่ยไม่ด้อยกว่าเพื่อนเพียงแต่ว่า บางครั้งเนี่ยโอกาสที่จะหยิบยื่นให้เขาเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับแต่ครั้งนี้แหละสติงพระลูกโหนดก็เป็นโอกาสหนึ่งที่จะให้ลูกหลานเราได้มีเวทีนะครับเพื่อไต่เต้า
ครับครับ แสดง อ่าครับ
ครับ
อยากให้ทางกศนเสริมนิดหนึ่งว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมของทางกศนนะครับ
line dance line dance ช่วยผมจุบหน่อย
อ่าครับ
ทางกศน
การแข่ง line dance
อ่า
นะคะก็ในวันนั้นนะคะใน สถานศึกษาของโรงเรียนในอำเภอสทิงพระก็จะมีการ
อืม
ชุดการแสดงนะคะชุดการแสดงจากโรงเรียน
ครับ
หลายชุดนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนต่างๆในการแสดงของนักเรียนด้วยนะคะ
อืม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 
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้พูดถูก
ผมจะถามนิดนึงว่ากิจกรรมแต่ละวันเนี่ยเราจะเริ่มตั้งกี่โมงเนี่ย
ครับ ช่วงกลางวันเนี่ย
เพื่อคนได้มา
4 โมงครึ่งเนี่ยจะเริ่มการแข่งขันต่างๆแล้ว
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าสมมติว่าขนมโค
อืม
เครื่องแกงขูดมะพร้าวเนี่ยที่มันก็ต้องมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ
อ่า อย่างน้อยเที่ยง หลังเที่ยง
ก็อาจจะบ่าย 2 โมงเพราะว่าบางทีมันต้องมานะส่วนการแข่งขันเนี่ยจริงๆจะเริ่มประมาณ
อืม
4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่ง
เพราะว่า 4 โมงครึ่งเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับก็สนุกมากอยากเชิญชวนมาดูเสร็จแล้วพอพี่น้องมาชม
อืม
การแข่งขันต่างๆแต่ละวันแล้วก็เดินชมร้านค้าต่อด้วยการแสดงของชุดแม่บ้านต่างๆถ้ามีการประกวดก็จะต่อเนื่องแล้ว ตามด้วยศิลปินที่เขารับเชิญมาเพราะฉะนั้นมาเที่ยวแล้วคุณไม่เหงาแน่นอนนะครับไม่เหงาแน่นอนครับ
สนุก ครับ ครับครับครับสุดท้ายผมอยากให้ท่านนายอำเภอช่วยเชิญชวนนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ที่จะมาท่องเที่ยว ในงานนี้นะครับว่ามาแล้วจะได้อะไรกลับไปบ้างในเรื่องความปลอดภัยอะไรเนี่ยท่านนายอำเภอช่วยพูดนิดหนึ่งเรื่องนี้ครับ
ครับก็ ขออนุญาตเชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอสทิงพระและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็วันที่
ครับ
28 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ
อืม
แล้วก็รับรองเรื่องความปลอดภัยครับเพราะว่าได
อืม้
ประสานกับทางสถานีตำรวจภูธรสทิงพระนะครับสถานีตำรวจภูธรชุมพลนะครับและมีกองกำลังของมี
ครับครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะครับเป็นรักษาความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับ
คือ
แล้วก็เชิญชวน
เราจัดไว้ทุกคืน
จัดทุกคืนครับจัดทุกคืนครับรับประกันความปลอดภัยครับครับ
ครับ ความปลอดภัย ครับครับครับ ครับก็วันนี้ ผมในฐานะเป็นพิธีกร ซักถามนะครับก็วันนี้เราก็ได้สาระเกี่ยวกับงานวันลูกโหนดนะครับอย่าลืมนะครับวันที่4วันที่8ถึงวันที่4นะครับ อยากให้ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่ได้ดู ได้เห็นข่าวนี้แล้วก็บอกต่อๆด้วยว่ามาเที่ยวงานลูกโหนดแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พิธีกรแล้วก็ วิทยากรต่างๆที่ให้ความรู้วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ